ตอนที่ 82 รูปปั้นประหลาด ภูเขาชือซี โจโจหันไปมองตามเสียงคิ้วเล็กขมวดขึ้นเล็กน้อยลุงรองภูเขาที่ว่านั้นมีความพิเศษอะไรไหมคะ ไม่มีอะไรพิเศษหรอกภูเขาชือซีตั้งอยู่ในเขตชานเมืองของเมืองหลวงทิวทัศน์ไม่เลวเลยทีเดียวเมื่อไม่นานมานี้เพิ่งมีการค้นพบจุดชมวิวที่นั่นและผู้ได้รับบาดเจ็บทุกคนมีจุดที่แวะไปเหมือนกันก็คือภูเขาชือซี สิ่งที่โจโจอยากรู้ก็คือสิ่งที่พวกเขาเคยสัมผัสหรือสถานที่ที่เคยไปเหมือนกัน เมื่อคิดดูแล้วที่ภูเขาชือซีก็ถือว่าตรงตามที่โจโจถาม เมื่อเห็นหนูน้อยมีสีหน้าครุ่นคิดฉินสวี่จึงกระซิบถามเธอด้วยความสงสัยโจโจที่นั่นมีอะไรไม่ชอบมาพากลใช่ไหม มีบางคำพูดที่เขาไม่สะดวกจะพูดออกมาแต่โจโจที่ได้ฟังก็เข้าใจในทันที หนูน้อยพยักหน้าเธอมองไปรอบๆและเมื่อเห็นว่าบริเวณนี้มีคนอื่นอยู่ด้วยเธอจึงดึงเขาไปที่ดาดฟ้าและเล่าให้เขาฟังลุงรองบนตัวของคนพวกนี้มีไอสาบแช่งปกคลุมอยู่ด้วย ไอสาบแช่งอย่างนั้นหรือชินสวี่ไม่เข้าใจมันคืออะไร โจโจจึงอธิบายให้เขาฟังมันก็คือวิญญาณร้ายที่มีคำสาปวิญญาณร้ายที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพของมนุษย์และคำสาปนั้นจะทำให้มนุษย์ที่สัมผัสโดนพวกมันเข้าโชคร้ายสรุปก็คือมันเลวร้ายมากลุงรองหนูอยากไปตรวจดูที่ภูเขาชือซีหน่อย เธอคิดว่าปัญหาน่าจะอยู่ที่นั่น และต่อให้เธอไม่พูดออกมาฉินสวี่ก็ต้องไปอยู่แล้ว ฉะนั้นเขาจึงตอบรับเธออย่างไม่ลังเลได้ถ้าอย่างนั้นเราไปกันเถอะรถของลุงจอดอยู่ด้านนอก เดี๋ยวก่อนค่ะโจโจกลับดึงแขนของเขาเอาไว้หนูน้อยเงยหน้าขึ้นไปยิ้มเอาใจเขาลุงรองโทรหาพ่อให้หนูหน่อยได้ไหมคะพ่อไม่ให้หนูออกไปเที่ยวเล่นที่ไหนตามอำเภอใจหนูต้องได้รับอนุญาตจากพ่อก่อน ไม่อย่างนั้นมีหวังหนูน้อยอดได้เงินเหมือนรอบที่แล้วแน่นอน สำหรับหนูน้อยที่มีชะตากรรมล้างผลาญเงินทองเงิน300,000 หยวนนั้นมันน่าเจ็บใจกว่าการถูกใครมาเอาชีวิตเธอเสียอีก เห็นหลานสาวทำหน้าตาและท่าทางที่น่าสงสารแบบนี้ฉินสวี่ก็พลันยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัวในตอนแรกที่เห็นเธอพูดจาอย่างมีเหตุมีผลราวกับผู้ใหญ่เขายังนึกอยู่เลยว่าเธอคือเด็กน้อยยอดมนุษย์จากนอกโลกหรือเปล่าแต่พอมาดูตอนนี้ในที่สุดเธอก็มีความเป็นเด็กน้อยเสียที เขาพยักหน้าด้วยรอยยิ้มได้ไม่ต้องกังวลลุงจะคุยกับพ่อของโจโจเอง ขอบคุณค่ะลุงรองโจโจพูดขอบคุณเสียงดังด้วยตาที่เป็นประกาย ชินสวี่มองเธอด้วยรอยยิ้มแล้วจัดการโทรศัพท์หาน้องชายทันที ฮัลโหลพี่เองพี่จะพาโจโจไปด้วยนะไม่ต้องห่วงพี่จะดูแลเธอเอง ได้เข้าใจแล้ว เขาก้มลงไปมองก็เห็นหนูน้อยกำลังเงยหน้ามองเขาด้วยความประหม่าเขาถึงกับอดยิ้มไม่ได้สุดท้ายเขาก็พยักหน้าให้เธอเอาล่ะพ่อของโจโจอนุญาตแล้ว หนูรักพ่อจังเลยค่ะโจโจดีใจมากเธอเขย่งปลายเท้าพูดใส่ปลายสาย ซึ่งชินสวี่ยังไม่ได้ตัดสายพอดีเขาจึงได้ยินคำพูดนี้อย่างชัดเจนเขาจินตนาการได้ถึงท่าทีของหนูน้อยในตอนนี้เธอช่างทะเล้นเหลือเกินไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็มักจะขอออกตัวเป็นคนแรกเสมอ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็รู้ดีว่าโจโจต้องทำความดีให้มากเพราะเธอมีภาระหน้าที่อันหนักอึ้งในการฟื้นฟูลัทธิเต๋า ฉะนั้นเธอจึงมีงานยุ่งกว่าเด็กทั่วไป เมื่อคิดได้แบบนี้เขาก็ถอนหายใจออกมาแล้วพูดใส่ปลายสายไปว่าระวังตัวด้วยนะ ฉินสวี่ลดโทรศัพท์ลงให้หนูน้อยได้ยินคำพูดของฉินเลี่ยชัดๆโจโจรีบพยักหน้ารับไม่ว่าเขาจะเห็นหรือไม่แต่หนูน้อยก็ยังคงรับปากเขาอย่างตั้งใจ หนูรู้แล้วค่ะพ่อ หลังจากวางสายไปแล้วฉินเลี่ยเคาะโต๊ะเบาๆพลางครุ่นคิดหากพึ่งพาแค่ความสามารถของโจโจคนเดียวเธอจะต้องสั่งสมความดีอย่างมุ่งมั่นไปจนถึงเมื่อไหร่หลังจากตัดสินใจได้แล้วเขาจึงกดโทรศัพท์ไปหาสายหนึ่งส่งข้อมูลมูลนิธิจีจินมาให้ฉันหน่อย หลังจากได้รับอนุญาตจากฉินเลี่ยแล้วโจโจจึงได้ไปที่ภูเขาชือซีกับฉินสวี่อย่างสบายใจ ทันทีที่หนูน้อยก้าวเท้าลงจากรถเธอก็สัมผัสได้ทันทีว่าที่นี่มีบางอย่างผิดปกติหนูน้อยชะงักฝีเท้าในทันที เมื่อเห็นว่าเธอยังยืนอยู่ที่เดิมทั้งยังไม่รู้ว่ากำลังมองอะไรอยู่ฉินสวี่จึงพูดขึ้นว่าสมัยนี้คนเรามีความกดดันสูง ดังนั้นจึงมาแสวงหาความสงบสุขกับธรรมชาติ ที่นี่วิวสวยมากทำให้ผู้คนที่ได้มาเที่ยวชมต่างก็รู้สึกผ่อนคลาย โจโจพยักหน้าแต่จู่ๆหนูน้อยก็ชี้ไปยังบริเวณหนึ่งลุงรองนั่นคืออะไรหรือคะ ในตอนที่พวกเขามาที่นี่นั้นพวกเขาได้เรียกคนดูแลจุดชมวิวมาด้วย เดิมที่คนดูแลคิดว่าโจโจตามมาเที่ยวเล่นแต่เมื่อเขามองไปตามมือของหนูน้อยสีหน้าเขาก็ค่อยๆเปลี่ยนไปและมองมาที่เธอด้วยสีหน้าที่ไม่ปกติ เมื่อสังเกตเห็นสีหน้าของเขาที่เปลี่ยนไปฉินสวีจึงถามด้วยท่าทีที่เฉยเมยว่าเป็นอะไรไปมีอะไรผิดปกติอย่างนั้นหรือ แม้น้ำเสียงของเขาจะดูเฉยเมยแต่ทว่ากลับแฝงไปด้วยความดุดันดวงตาของเขาเฉียบคมจนดูเหมือนสามารถมองทะลุเข้าไปในหัวใจของผู้คนได้คนดูแลตัวสั่นและไม่กล้าปิดบังอีกต่อไปเขามองไปรอบๆก่อนจะกระซิบว่าเมื่อก่อนตอนที่ขุดพื้นที่ตรงนั้นได้มีการขุดพบรูปปั้นหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นเขาก็ดูแลงานอยู่ที่นี่เช่นกันพอมานึกถึงภาพเหตุการณ์ในครั้งนั้นเขาก็ยังรู้สึกสยดสยองไม่หาย มันเป็นรูปปั้นแบบไหนฉินสวี่ยังคงถามต่อ คนดูแลลังเลเล็กน้อยแต่สุดท้ายเขาก็บอกโดยไม่กล้าปิดบังเป็นรูปปั้นพระพุทธรูปตอนที่ขุดขึ้นมาได้นั้นพบว่าบนตัวของพระพุทธรูปมีเลือดอาบอยู่เต็มตัวไปหมดมีผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบพวกเขาบอกว่าเป็นพระพุทธรูปที่ถูกสร้างขึ้นมาเมื่อหลายร้อยปีก่อนแต่เลือดพวกนั้นยังใหม่ๆอยู่เลยมันมีสีแดงฉานดูน่ากลัวมาก ขณะที่พูดอยู่นั้นเขาก็รู้สึกขนลุกไปทั่วทั้งตัว เหลวไหลโจโจขมวดคิ้วขึ้นด้วยสีหน้าที่จริงจังไม่มีทางเป็นรูปปั้นพระพุทธรูปแน่นอน พระพุทธเจ้านั้นจะช่วยเหลือทุกสรรพชีวิตและประทานพรแก่โลกจะนำมาซึ่งคำสาปแช่งได้อย่างไร เรื่องจริงนะฉันไม่ได้โกหกจริงๆเห็นว่าเธอไม่เชื่อคนดูแลจึงพูดสมทบอีกว่าถ้าหากหนูไม่เชื่อเดี๋ยวฉันจะพาหนูไปดูตอนนี้เลยตอนนี้รูปปั้นพระพุทธรูปนั่นยังอยู่ที่นี่ งั้นก็ไปดูกันเถอะโจโจกำลังจะไปดูพอดี คนดูแลชะงักไปเล็กน้อยเขาคิดไม่ถึงเลยว่าหนูน้อยจะใจกล้าขนาดนี้เขาจึงหันไปมองฉินสวีเพื่อขอความเห็นคุณตำรวจฉินคุณคิดว่า ไปเถอะฉินสวีเองก็อยากไปดูเช่นกัน เมื่อได้ยินแบบนั้นคนดูแลจึงพูดอะไรไม่ได้อีกแต่เขาก็ยังไม่วายเอ่ยเตือนทั้งสองคนพระพุทธรูปนั่น เขาเพิ่งพูดไปได้ไม่เท่าไหร่ก็เห็นสายตาของโจโจที่มองมาใจของเขาแทบจะหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่มนั่นเป็นเพราะว่าเขากลัวสายตาของเด็กน้อยนั่นเองทำให้เขาเปลี่ยนคำพูดโดยไม่รู้ตัวพระพุทธรูปนั่นพระพุทธรูปนั่นดูไม่เป็นมงคลถ้าพวกคุณยังยืนยันว่าจะไปดูหลักก็หากเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาห้ามมาโทษผมเด็ดขาดนะ เขารู้เรื่องเมื่อวันที่คนพวกนั้นเกิดอุบัติเหตุแล้วในตอนนั้นเขาก็นึกถึงเรื่องนี้ขึ้นมาทันที อีกทั้งตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจฉินสวีก็ยังมาขอสอบสวนถึงที่อีกทำให้หัวใจของเขาเต้นไม่เป็นจังหวะด้วยความประหม่า คนเรากลัวสิ่งใดมักได้เจอสิ่งนั้นคำนี้ใช้ได้จริงๆด้วย ไปสิฉินสวีพยักหน้าแล้วพูดเร่งเร้า ก็เห็นว่าพวกเขาตัดสินใจแน่วแน่แล้วคนดูแลจึงทำได้เพียงแค่เดินนำทางพวกเขาไป หลังจากพาพวกเขาเดินมาถึงบริเวณที่โจโจชี้มือมาบริเวณนั้นมีโกดังตั้งอยู่เขาปลดล็อกแม่กุญแจแล้วยืนอยู่ที่หน้าประตูโกดังโดยไม่ยอมเข้าไปข้างในผมขอไม่เข้าไปด้วยนะครับ ตอนนี้บนหน้าผากของเขามีเหงื่อเย็นๆไหลซึมออกมาขาทั้งสองข้างของเขาก็กำลังสั่นโจโจจึงเดินเข้าไปเองโดยไม่บังคับเขาอีก ฉินสวีเองก็ได้เปิดโคมไฟที่อยู่ด้านข้างทันทีที่ด้านในสว่างขึ้นมาพวกเขาก็พบกับดวงตาสีแดงก่ำคู่หนึ่ง เขาเข้าใจทันทีว่าทำไมคนดูแลถึงไม่กล้าเข้ามาในนี้ เพราะสิ่งที่เด่นสะดุดตาที่สุดในโกดังแห่งนี้คือรูปปั้นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สูงถึง3 เมตรพระพุทธรูปองค์นี้มีลักษณะเหมือนกับที่คนดูแลพูดเอาไว้ไม่มีผิดทั้งตัวของพระพุทธรูปมีแต่เลือดเลือดที่เป็นสีแดงเข้มแม้แต่ในตาของพระพุทธรูปก็ยังเป็นสีแดงก่ำดูน่ากลัว และแม้ว่าภายนอกจะดูเหมือนพระพุทธรูปมากแต่ไม่รู้เป็นเพราะอะไรทุกครั้งที่เขามองเขากลับไม่ได้รู้สึกว่านี่คือสมบัติโบราณที่น่าเคารพนับถือเลยแต่กลับให้ความรู้สึกมืดมนเศร้าหมองและดูอับมงคลแทน แปลกมาก เขาหันไปมองโจโจก็เห็นว่าหนูน้อยยื่นมือไปสัมผัสสิ่งนั้นแล้วใจของเขาหายวาบในทันทีโจโจ เขาคิดว่าเรื่องบางเรื่องควรเชื่อดีกว่าไม่เชื่อและยิ่งไปกว่านั้นการมาของโจโจก็ได้อธิบายถึงการมีอยู่ของสิ่งลึกลับพวกนั้น เมื่อรับรู้ได้ถึงความตกใจของลุงของเธอโจโจก็หันมายิ้มให้เขาอย่างสบายๆไม่เป็นไรค่ะลุงรองแค่ของเด็กๆเท่านั้น เมื่อพูดจบหนูน้อยก็หันกลับไปแววตาของเธอดูเฉียบคมยันที่อยู่ปลายนิ้วของหนูน้อยได้หลอมกลายเป็นดาบไม้ท้อแล้วพุ่งแทงออกไปยังจุดหนึ่งยังไม่ออกมาอีก แกคิดว่าตัวเองเป็นอะไรกันถึงได้กล้ามาเสแสร้งทำเป็นพระพุทธรูป พูดจบดาบไม้ท้อก็แทงเข้าไปในดวงตาของรูปปั้น ทันใดนั้นภายในโกดังก็มีเสียงกรีดร้องโหยหวนดังขึ้นมาตามมาด้วยกลุ่มควันบางอย่างที่คิดจะลอยหนีออกมา โจโจคาดการไว้ตั้งแต่แรกแล้วหนูน้อยรีบสร้างข่ายอาคมขึ้นซึ่งทำให้เจ้าสิ่งนั้นถูกตีกลับมาแล้วกลิ้งไปบนพื้น ตาเปล่าของชินสวีมองเห็นได้ลางๆว่ามีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ตรงนั้นทว่าโจโจกลับมองเห็นมันอย่างชัดเจนว่ามันคือมวลวิญญาณร้าย แถมยังเป็นวิญญาณร้ายที่ก่อตัวขึ้นแล้วไม่แปลกใจเลยว่าทำไมมันถึงสามารถสาปแช่งผู้คนได้ เธอหัวเราะอย่างเยือกเย็นรนหาที่ตายแท้ๆพูดจบหนูน้อยก็กางแขนทั้งสองข้างออกแล้วดาบไม้ท้อก็พุ่งกลับมาหาเธอและเตรียมจะแทงไปที่วิญญาณร้ายอีกครั้ง ทว่าในตอนนั้นเอง มวลวิญญาณร้ายคล้ายจะสัมผัสได้ถึงอันตรายมวลวิญญาณนั้นพูดขึ้นอย่างตื่นตระหนกว่าพี่สาวไว้ชีวิตข้าด้วยเถิด เห็นได้ขัดว่าเสียงนั้นมันคือเสียงของเด็ก